สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วง Normoyanawet กับการเปิดไพ่ทำนายดวงประจำสัปดาห์กันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เปิดคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่ The World สิ่งที่คุณคิดหวังไว้จะราบรื่นสำเร็จ และมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยทำให้คุณมีความสุขแน่นอนค่ะ สำหรับไพ่การเงินนะคะ ไพ่ราชินีถือดาบ ค่อนข้างเครียดค่ะ แล้วก็จริงจังกับเรื่องเงินเงินทองทองทำให้คุณมีวินัยในการใช้จ่ายมากขึ้น ส่งผลให้ยังคงมีเงินใช้ไม่ขาดมืออยู่นะคะ ส่วนการงานนั้นเป็นไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ มีความสุขแล้วก็สบายใจกับงานที่ทำ คุณมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็แรงบันดาลใจที่ดีในการทำงานค่ะ ถ้าหากใครรอข่าวเรื่องงานอยู่ คุณจะได้รับข่าวดีแน่นอนค่ะ สำหรับไพ่สุขภาพขึ้น Temperance นะคะ ระวังปัญหาเรื่องภูมิแพ้ อาการเหน็บชา และอาการปวดบริเวณสะโพกลงมาถึงข้อเท้าค่ะ ไปดูไพ่ความรักนะคะ เป็นไพ่สิบดาบ คนโสดยังคงผิดหวังเสียใจกับเรื่องราวในอดีต เจ็บฝังใจทำให้ไม่อยากมีใครในตอนนี้ ทำใจให้สงบก่อนแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่ค่ะ คุณจะรู้สึกว่ามีปัญหา รู้สึกถึงความไม่ได้ดั่งใจ ไม่เป็นไปตามที่คิดนะคะ ต้องระวังการมีปากเสียงทะเลาะกันจนแตกหัก ตั้งสติให้ดีๆนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ อย่าใช้อารมณ์ค่ะ